สวัสดีแฟนบอลลิเวอร์พูลทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ป๋องเดอะลิเวอร์ วันนี้ก็จะมาสรุปประเด็นหลังเกม ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ที่ทางหงส์แดงลิเวอร์พูลบุกไปเอาชนะไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนได้สำเร็จ สองประตูต่อศูนย์ ส่วนจะมีประเด็นใดที่น่าสนใจนั้นมาติดตามรับชมกันได้เลยครับ แต่ก่อนอื่นนั้นอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานป๋องเดอะลิเวอร์ด้วยกันนะครับ ดิอาซบังโม แท็กทีมซัดคนละตุง หงส์แดงบุกสอยไบรตันถึงถิ่น หงส์แดงลิเวอร์พูลยังคงเดินหน้าคว้าชัยในลีกได้อย่างต่อเนื่อง หลังจากที่บุกมากำราบปราบเอาชนะไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนได้ถึงถิ่น สองประตูต่อศูนย์ โดยได้ประตูจากหลุยส์ ดิอาซและโมฮาเหม็ด ซาล่าห์สองนักเตะตัวเก่งของทีมทำให้ในตอนนี้ผลพรรคเครื่องจักรสีแดง เก็บชัยชนะในลีกได้ถึง แปด เกมติดต่อกัน และมีแต้มตามหลังจ่าฝูงแมนเชสเตอร์ซิตี้เหลือเพียงแค่ สาม แต้มเท่านั้นในตอนนี้ ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเกมที่ ยี่สิบแปด ของฤดูกาล เป็นการโคจรมาพบกันระหว่าง นกนางนวลไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียน ทีมอันดับที่ สิบสาม เปิดสนามเอเม็กซ์สเตเดียมรับการมาเยือนของรองจ่าฝูง หงส์แดงลิเวอร์พูลทีมอันดับที่สอง ลิเวอร์พูลออกสตาร์ทในเกมนี้ได้ดีจนในนาทีที่ ยี่สิบ ก็มาได้ประตูขึ้นนำไปก่อน หนึ่งประตูต่อศูนย์ จากจังหวะที่โจเอลมาติปวางบอลจากแดนตัวเองมาให้กับหลุยส์ ดิอาซหลุดเดี่ยวสปีดแล้วโฉบโหม่งสวนตัวโรเบิร์ตซานเชสนายทวารทีมเจ้าบ้านที่พยายามจะวิ่งออกมาตัดบอล ส่งบอลตุงตาข่าย โดยจังหวะนี้มีการเช็ค วี เอ อาร์ ว่าจะเป็นใบแดงของนายด่านชาวสเปนิชหรือไม่ หลังจากที่เข้าไปปะทะใส่ดาวยิงชาวโคลอมเบียอย่างรุนแรง แต่ผลปรากฏว่าไมค์ดีนกรรมการไม่ได้ย้อนกลับมาลงโทษแต่อย่างใดทำให้ซานเชสรอดตัวจากจังหวะนี้ได้อย่างหวุดหวิด และก็จบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์นี้ และในครึ่งหลังนาทีที่ หกสิบเอ็ด นาบีเกอิต้าก้มหน้าหวดบอลเต็มข้อบอลไปโดนมืออีฟบิซูมาในกรอบเขตโทษ ผู้ตัดสินชี้ให้เป็นจุดโทษ และก็เป็นโมซาลาห์ที่รับหน้าที่เป็นเพชฌฆาตสังหารจุดโทษเข้าไป ลิเวอร์พูลทิ้งห่างออกไปเป็น สองประตูต่อศูนย์ ในช่วงเวลาที่เหลือทั้งสองทีมก็มีจังหวะจะแจ้งกันทีมละครั้ง โดยทางเจ้าบ้านไบรตันเกือบตีไข่แตกได้จากจังหวะการยิงของแดนนี่เวลเบก แต่ก็ไปโดนอลิซงเบเกอร์ปัดออกไปได้อย่างสวยงาม ในขณะที่หงส์แดงเกือบได้ประตูตอกฝาโลงลูกที่สาม ในจังหวะที่เตียโก้คันทาร่าวางบอลมาให้ดีอาร์ตเข้าไปดวลกับซานเชส เจ้าตัวหวังจะบวกสกอร์ที่สองให้กับตัวเองในเกมนี้ แต่ก็ยิงไปติดเซฟในทวารเจ้าบ้านอย่างน่าเสียดาย จบเกมลิเวอร์พูลบุกมาเอาชนะไบรตันไปได้สองประตูต่อศูนย์ คว้าสามคะแนนกลับออกไปได้สำเร็จทำให้ในตอนนี้หงส์แดงมีเพิ่มเป็นหกสิบหกคะแนนตามหลังจ่าฝูงแมนเชสเตอร์ซิตี้เหลือเพียงแค่สามคะแนนเท่านั้นจากการแข่งขันเท่ากันยี่สิบแปดเกมแล้ว คล็อปแฮปปี้พาทีมคว้าชัยได้ต่อเนื่อง ทำแต้มไล่กดดันเรือใบ เจอร์เก้น คล็อปป์ผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลได้ให้สัมภาษณ์หลังเกมที่นำทีมบุกมาคว้าชัยเหนือไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนได้ถึงถิ่นเอเม็กซ์สเตเดียมไปได้สองประตูต่อศูนย์ในค่ำคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาโดยกุนซือชาวเยอรมันได้กล่าวถึงเรื่องนี้ว่า เราทำได้ดีเรารู้ว่าไบรตันเป็นทีมที่ดีจริงๆที่สามารถสร้างปัญหาให้คู่แข่งได้เสมอ และนั่นก็คือสิ่งที่พวกเขาทำให้เราเห็นตั้งแต่ต้นเกมเลยทีเดียว เหมือนเกมที่แล้วเราต้องชินกับคู่แข่งที่มีลักษณะการเล่นแบบนี้ พวกเขาปรับตัวเข้ากับเราได้ดีมาก และเล่นในพื้นที่เพื่อพยายาม ทำเกมรุกใส่เราได้ดีเช่นกัน แต่เราก็แข็งแกร่งมากและยิงประตูได้อย่างยอดเยี่ยมเรามีช่วงเวลาที่ดีจริงๆกับโอกาสมากมายที่เราพลาด การจ่ายบอลในพื้นที่สุดท้ายแต่ผมก็มีความสุข มีบางช่วงเวลาที่ผมต้องการครองบอลให้มากกว่านี้แต่มันก็เป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากสำหรับเกมนี้ แน่นอนเราคาดเอาไว้อยู่แล้วว่ามันเป็นเกมที่ยากลำบากพอตัว และผมก็มีความสุขจริงๆกับบางช่วงเวลานี้ คล็อปได้พูดถึงอาการบาดเจ็บของโมฮาเหม็ด ซาล่าห์ เราได้คุยกันบ้างแล้วและเขาคิดว่ามันไม่น่าจะรุนแรงอะไรเท่าไหร่นักแต่เราก็จะได้เช็คกันอย่างละเอียดอีกครั้งเขาคิดว่ามันมาจากตอนที่เขาเตะบอลและเขาถูกบล็อก ผมคิดว่า มีอะไรเกิดขึ้นที่บริเวณข้อเท้าของเขาในจังหวะที่ดูเหมือนจะถูกปะทะเข้าเราต้องรอดูละเอียดกันอย่างต่อไป ดูเหมือนทีมแพทย์จะบอกว่าโมเหยียดเท้าเล็กน้อย เขาไม่กังวลมากนักแน่นอนเขาไม่ได้บาดเจ็บบ่อย จากที่เราเห็นดังนั้นผมหวังว่ามันจะเป็นแบบนั้น เขาคิดว่าเขาสบายดีแล้วแต่เรา ก็ได้เห็นกันจากนี้ว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปหลังจากที่ตรวจเช็คกันอย่างละเอียดอีกครั้ง คล็อปยังได้พูดถึงจังหวะที่โรเบิร์ตซานเชสผู้รักษาประตูออกมาชาร์จหลุยส์ ดิอาซลูกทีมของตนว่า ผมไม่รู้เลยเพราะผมเห็นมันแค่ครั้งเดียว เรามีโอกาสของเราเรามีการโต้กลับที่สำคัญที่เราไม่ได้ใช้ไปแต่ก็ไม่เป็นไรผมไม่ได้ต้องการวิจารณ์เด็กๆของผมมากเกินไป แต่ความสม่ำเสมอเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในวงการฟุตบอลแต่ก็ยากที่สุดเช่นกัน ผมคิดว่าเราสมควรได้รับมันกับชัยชนะในเกมนี้ และนั่นก็คือทั้งหมดที่ผมขอผมมีความสุขจริงๆสำหรับการแข่งขันในเกมนี้ คล็อปยังคล็อปกล่าวถึงสถานการณ์ลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีก มันก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมเสมอ คุณคาดหวังว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้จะชนะทุกเกมเมื่อคุณดูพวกเขาเล่น และสิ่งที่พวกเราทำได้ก็คือเราจะต้องคว้าชัยชนะให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ เราจำเป็นที่จะต้องพร้อมเสมอในทุกๆการแข่งขัน ไม่จำเป็นต้องเรียกว่าการแข่งขันหรือการลุ้นแชมป์ เราแค่ต้องการชนะในการในเกมที่เราลงเล่นเท่านั้น บอสใหญ่แห่งถิ่นแอนฟิลด์ได้กล่าวปิดท้ายเอาไว้ เดินหน้าลุยกันต่อ เฮนโดหวังทีมเก็บชัยได้ในเกมต่อไป จอร์แดน เฮนเดอร์สัน จอมทัพกัปตันทีมลิเวอร์พูล บอกว่าตอนนี้ทีมของพวกเขา คึกกันอย่างหนัก พร้อมเดินหน้าคว้าชัยในเกมถัดไปแล้ว หลังจากที่เพิ่งบุกมาคว่ำเอาชนะไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนมาได้สดๆร้อนๆ สองประตูต่อศูนย์ในศึกพรีเมียร์ลีก อังกฤษนัดที่ ยี่สิบแปด เมื่อค่ำคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาขุนพลเดอะเรดแมชชีนบุกมาคว้าชัยเหนือเจ้านกนางนวลได้ตามเป้าหมาย ซึ่งกองกลางทีมชาติอังกฤษ แจกแจงว่าเพื่อนร่วมทีมทุกคนอย่ามัวแต่เสียเวลาฉลองชัยชนะในเกมนี้ เนื่องจากหวังเดินหน้าที่จะคว้าชัยสามแต้มเช่นเดิมในเกม ต่อไปเพื่อไล่จี้แมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมจ่าฝูงอย่าง ใจจดใจจ่อ มันเป็นเรื่องที่น่ายินดีเสมอที่บุกมาเก็บสามแต้มนอกบ้านได้ไบรตันเป็นทีมที่เล่นฟุตบอลได้ดี พวกเขามีความอันตรายตลอดเวลา และสร้างปัญหาให้เราได้บ่อยครั้งในช่วงระยะเวลาหลังๆ และมันเป็นเกมใหญ่ของพวกเราในวันนี้ และเราก็โชว์ฟอร์มกันได้ดี มันเป็นฟอร์ม ของมืออาชีพ เราดีใจมากที่ได้สามแต้มตามที่เราต้องการ เราคุยเรื่องการคว้าแชมป์ในทุกสัปดาห์ เราใส่ใจแต่เกมของเรา และตอนนี้ ก็เป็นเกมต่อไป มันขึ้นอยู่กับความจริงจังในการทำงานของเรา และมองไปถึงการแข่งขันในเกมหน้า เฮนโดได้ เอ่ยกับสื่อ โดยลิเวอร์พูลมีคิวลงเล่นในเกมกลางสัปดาห์ ที่จะบุกไปเยือนทีมปืนใหญ่อาร์เซนอลที่กำลังมาแรง ใช่ เรากำลังมีผลงานที่ดีอย่างต่อเนื่อง และเราก็รู้สึกแบบนี้มานานแล้ว เรามีความมั่นใจ แต่เรารู้ว่าเราต้องทำงานกันต่อไปและพัฒนาให้ดีขึ้นเรื่อยๆ ทีมที่อยู่บนตารางแข่งขันเช่นเดียวกันกับเรา เป็นทีมที่ยอดเยี่ยมทั้งนั้น คุณไม่มีทางรีแลกซ์ได้เลย คุณต้องผลักดันกันและกันเสมอ เราต้องทำงานอยู่ในตอนนี้ เราจะทำต่อไปจนกระทั่งจบซีซั่น กัปตันทีมหงส์แดงยังได้กล่าวชื่นชมหลุยส์ ดิอาซที่เบิกสกอร์แรกให้กับทีมในเกมนี้ หลุยส์ ดิอาซเป็นนักเตะชั้นยอด เขาย้ายมาสร้างผลงานได้อย่างสุดวิเศษ เขาครองบอลได้ดีเยี่ยมและมีคุณภาพ เขาทำงานอย่างหนักและโชว์ฟอร์ม ได้ดีให้กับเรา ไปทุกนัด ผมไม่รู้หรอกว่านายทวารของพวกเขาสมควรได้ใบแดงหรือเปล่า เขาออกมาช้า แต่หลุยส์ก็ทำได้ดีสำหรับจังหวะประตูแรก มันเป็นประตูสำคัญที่เกิดขึ้นอย่างเหมาะเจาะ มันเป็นฟอร์มที่ดีสำหรับพวกเราและเขา ทั้งทีม คุณต้องยิงประตูปิดเกมให้ได้และเป็นเรื่องที่น่ายินดี ที่เราทำได้จากโอกาสในการโต้กลับ บอกตามตรงเลยนะว่าเราพอใจเป็นอย่างมาก ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหว กด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อติดตามข่าวสารสดใหม่ทุกวันจากป๋องเดอะลิเวอร์ได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามทุกช่องทางครับ สวัสดีครับ